โอเค มันมี skin วิ่งเปล่าวะ ไม่มีหรอ นี่ไง Hornet ตะกี้เราสู้ Eclipse ไม่ได้เรามาสู้กับ Hornet มั่ง Frost Diver โอ้โห Lightning Bolt Lightning Bolt Fire Bolt โอ้โหโคตรแรงอะ Fire Bolt โอ้โหแรงใช้ได้เหมือนกันนะ Frost Diver Lightning Bolt Lightning Bolt Fire Bolt Fire Bolt เข้าไปดิ ทำไม่ได้ครับ Frost Diver เอ้า Frost Diver แล้ว Fire Bolt ทำไมวะเนี่ยเออช่างมันเถอะ ทำไมผมสับสนเรื่องธาตุจังเลยเนี่ย เฮ้ยได้แล้ว Chef Bee Sting Chef Bee Sting ทำไมธาตุไฟมันไม่ค่อยมีความแรง เอ้ยมันก็แรงนี่ งงว่ะ Hornet มันเป็นธาตุลมแล้วเราใช้ Lightning Bolt ทำไมมันยังเข้าอยู่เลย ไม่เป็นไรนะเฮ้ยขออัพ skill บ้างนะครับ skill เรามี Thunderstorm Frost Diver ถ้าผมอัพทีละหนึ่งไปเรื่อยๆมันจะเป็นอะไรบ้าง <laughs> อัพ Thunderstorm ดีป่าว skill นี้คืออะไรอะ Y Emblem เพิ่ม Hit Rate ของตัวเองขึ้น 4% และมีโอกาส 6% ที่จะใช้โคบอลเพื่อสร้างความเสียหาย 2 เท่า ด้วย skill สายฟ้าใส่ศัตรูที่อยู่ในสถานะ Frozen ผมจะมาเล่นสายอะไรดีวะเนี่ย ผมเล่นสายไฟดีกว่ามั้ง โอเคผมอัพ Fireball แล้วก็ Fireball Mastery แล้วก็ตามด้วย Fire Emblem ครับ อัพไม่หมดเลยครับ ไม่มีการเสียดายครับ เอาลาก skill ลงมาใช้ อันนี้เป็น passive อันนี้เป็น buff เรียบร้อย เฮ้ยผมขอลองใช้ skill buff เลย Fire Emblem yes นี่3ครึ่งชั่วโมงครับ พลังเวทมนต์เพิ่มขึ้น 2% มีโอกาสที่จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีก 5 วินาทีเมื่อไล่ Fire Bolt โอเค โอเค เรามาลองขอลองทดสอบ skill ใหม่ก่อนครับ Fireball ครับ Fireball โอ้โห37ไล่ตั้งนาน ไม่เป็นไร Fire Bolt Fire Bolt Fire Bolt เล่นสายไฟดีป่าวะ โอเค เราสะสมอันนี้ให้ครบก่อน Frost Diver Lightning Bolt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  Fire Bolt ดีกว่าไม่มีเลย Fire Bolt ไม่มีเลย เจ๋ง โอเคเรียบร้อยแล้วครับ quest สำเร็จ ถ้าดูด้านขวามือเนี่ย quest ถ้าสำเร็จมันจะรูปเป็นขึ้นเป็นรูปสีเขียว แต่เมื่อตะกี้ ที่มันผมไปหาเชฟพ่อครัวทำไม quest มันไม่สำเร็จผมก็ไม่แน่ใจ ก็ไปคุยแล้วเขาน่าจะสำเร็จ quest นะ
Have you been learning your drills?
โอเค เรามาคุยกับฟริตครับ หลังจากที่เราล่าเชฟบีสติงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็นำมาให้เขาครับ yes โอเคเดี๋ยวเหมือนฟิชจะให้เราทำอะไรต่อ นี่เป็นบทเรียนสุดท้ายของวันนี้ละจำทุ่งแครอทที่มีพวก Worker Hornet ได้ไหม บางครั้งพวกอะไรเนี่ย Overlooker Hornet คอยมาเช็คพวก Worker มันมีกายาสีแดงและสวมใส่หมวก จึงไม่เป็นการยากที่จะหาตัว หากแต่เป็นการยากที่จะโค่นมันลง ดังนั้นระวังตัวให้ดี ล่า Overlooker Hornet โอเค เราต้องไปล่า Overlooker Hornet ครับ Worker Hornet อยู่ตรงไหนวะเนี่ย M คลิกซ้าย อ๋อ เราต้องไป Academy Warehouse ครับ ไปแล้วครับ อ๋อ นี่ไง นี่ไงเนี่ยเจอแล้ว Walker Hornet แล้วมันต้องมี Walker Hornet 4 ตัว Overlook อีก1ตัว เหมือนจะเป็นบอส เดี๋ยวเราขอลองตัวง่ายๆก่อนครับ เฮ้ย ลองลากดีไหม ลากแล้วครับพี่น้องครับ โบโบโบ ไอ้หนึ่งโบ นี่ทำการลากมาแล้ว โอ้โห ไฟโบ ไฟบอลนี่หว่า ไฟบอล โอ้โห จะตายแล้ว โอ้โห ผมว่า เราอย่าลากดีกว่าครับ เราไม่ใช่ไนท์ครับ ต่อไปผมจะไม่ลากอีกต่อไปแล้ว ไม่ ผมไม่ลากอีกต่อไปแล้ว ผมขอโทษ จะตายแล้ว โอ้ไม่เอาแล้วไม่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  ผมสู้ไม่ได้อ่ะ โอ้โห red potion เหลือ10กว่าขวดแล้ว ทำไมผมใช้ของเปลืองอย่างนี้เนี่ย มีปาร์ตี้บ้างไหม โอ้ยไม่ไหวอ่ะ มันมี นี่ไงเราได้ staff มาใหม่นี่ ของเก่ามันเป็น High Academy ของใหม่มันเป็น Fire Elemental โอเคเราเปลี่ยนอันใหม่ เชง เจ๋ง ผมต้องมี buff บ้างแล้วแหละ เดี๋ยว โจมตีทางเวทมนต์ของอาวุธเพิ่มขึ้น Magic Oil เป็นเวลา 30 นาที โอเคครับ ผมใช้เลยครับ กดใส่ตรงไหนอะ คลิกขวาเลือกอาวุธที่ต้องการเพื่อใช้งาน โอเค เราต้องเปิดกด B กด C คลิกขวาใส่นี่ครับ อาวุธของเรา เรียบร้อยแล้ว ไหนเรา buff อยู่ตรงไหนอะ C ทีหนึ่ง ไม่จะมีบอกเลย เออช่างมันเถอะ ถือว่าใช้แล้วแล้วกัน เราดู buff ต่อไปมีอีกไหม มี buff ช่วยเหลือมั้งไหมเนี่ย AGI Blessing ใครก็ได้ ช่วยเราที เราสู้ไม่ไหวแล้ว โอ้ย ไม่ไหววะ ลูกี้ คาสเตอร์คือใครเนี่ย นาโนแมน โอ้ ช่วยเราทีเหอะ เราสู้ไม่ไหวจริงๆว่ะ เราลองทีละตัวดีกว่าเนาะ เนาะ ไฟบอล ชู 37ไฟบอล ไฟบอล โอ้โห บอล ไฟโบ ไม่ไหวจริงๆว่ะ ต้องทีละตัวครับ เฮ้ย เดี๋ยวเล็งผิดตัว Fireball Lightning Bolt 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 สายฟ้ารัวๆผมว่าใช้ skin สายฟ้าดีกว่าวะมันไม่มี การลายเวทอะ เนี่ย1 2 3แล้วมาลอง Fireball ก็พอๆกันนะ Lightning Bolt ยังเร็วกว่าอีกอะ เป็นไง เจ็บ เฮ้ยได้อะไรวะเนี่ยไม่รู้เลย ไปแล้วไปแล้ว Fireball Bolt Lightning Bolt มันมาถึงอย่างนี้เนี่ย แล้วผมจะสู้ไอโอเวอร์ลุกได้ไหมเนี่ย Spirit of Rune โอ้ยผมต้องเตรียมพร้อมให้ดีอะดูดิโอเวอร์ลุกมันใส่ชุดเกราะ หรือเปล่าวะเนี่ยมันใส่เกราะหัวด้วยอะ หรือว่า goggle วะ ผมจะไหวไหม ลุยแล้วนะ โอ้ยเดี๋ยว Fireball เออ Fireball เข้าไป อุ้ย Frost Diver Lightning Bolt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  โอ้มีลูกน้องด้วย Fireball เข้าไป ไปไปเข้าไป มันจะไหวไหมเนี่ย ผมเลือกที่จะใช้ skin Fireball ก่อนนะครับ เมื่อกี้เห็นมันขึ้นตั้ง50เลย Fireball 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 จะสู้ได้ไหมเนี่ย โคบอลเหรอ โคบอล Frost Diver Frost Diver ครึ่งหลอดแล้ว ครึ่งหลอดแล้ว ความสำเร็จอยู่ไหนความสำเร็จ เฮ้ยความสำเร็จอยู่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นครับ โอ้ย Frost Diver โอ้ยเหลือเลือดเหลือ80แล้ว Fireball Fireball Frost Fireball Kobold Frost Diver ใช้ทุกอย่างที่มี ไม่ไหวแล้ว ตายเลยตายเลยตาย ดูเหมือน mana เราจะหมดครับใช้เปลืองเหลือเกิน เปลี่ยนไปใช้ Fireball บ้างโอ้ย Fireball จะตายไหมเนี่ยวันเนี้ย โอ้ยทำไมมันโหดจังอะ หมดแล้ว อีกทีเดียว อ๋อ โอ้ยกว่าผมจะฆ่ามันได้ เรียบร้อยได้อะไรบ้างไหมเนี่ย คุ้มค่าจริงๆครับพี่น้องครับ ได้พุดดิ้งมาอัน แต่ดูเหมือนเราทำ quest สำเร็จแล้วครับขึ้นสีเขียวแล้ว Advanced Battle โอเคเราไปหา fish ต่อครับ fish ไป วิทอยู่ไหนวะเนี่ย โอเคอยู่นี่ครับ กระโดดเข้าไปเลยแทนที่จะเข้าทางประตู นายเรามาส่ง quest แล้วทำไมคลิกไม่โดนเนี่ย
Tactics are very important in battles.
Battles complete ยังไงกันนะข้าได้ส่งโรเซเลียไปทำธุระให้บริเวณน้ำตก แต่ข้าก็ไม่ได้ข่าวคราวเพิ่มเติมจากนางเลย โรเซเลีย ใครวะคุณวะเหมือนมีใครจีบมันอยู่วะอะไรเนี่ยโรเซเลียอะไรเนี่ย ข้าใครรู้ จริงว่านางจัดการธุระเรียบร้อยไหมยังไงช่วยไปตามหานางหน่อยได้ไหม ถ้านางมัวแต่อู้ข้าจะลงโทษให้หลาบจำแน่ๆลงโทษด้วยวิธีอะไรเหรอโอเคเราต้องไปหาตัวโรเซเลียบริเวณน้ำตกนะครับ quest อื่นผมไม่ทำแล้วครับผมทำแต่ quest นี้แล้ว โรเซเลียน้ำตกโอ้โหมันไกลเกินวะ เอ้ยไม่ผมต้องทำ quest พวกนี้ให้เสร็จก่อนอะ ถ้า quest เป็นคัมภีร์สีแดงเหมือนจะเป็น quest หลัก คัมภีร์สีฟ้าเหมือนเป็น quest เสริม โอ้ผมขอทำ quest นี้ก่อนแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยว Twilight Flower นี่ไงที่มันบอกให้หา Twilight Flower คุณปู่คุณตา โหไม่บอกนะเนี่ยมันอยู่แถวเนี้ย ได้มาอันนึงแล้ว แต่เราก็หาไปเถอะ นี่ไงที่คุณปู่คุณตาเนี่ย Grandfather Ano อะไรเนี่ยมันบอกให้หา Twilight Romance ก็คือดอกไม้พวกนี้ไง โอเค เก็บ เก็บครับ รุนรักนักขุดทองครับอันนี้ขุดดอกไม้ครับ ทำไมมันกดไม่ได้เนี่ย ต้องเอาเมาส์ไปชี้ให้ขึ้นรูปใบไม้เนี่ยก่อนนะครับ มันถึงจะกดคลิกขวาได้ มีอีกไหมอะ นี่ไง นี่ไงสังเกตจาก มันจะเป็นละอองเนี่ยครับมันขึ้นเด่นๆเราจะเห็น เราเก็บมันเรียบร้อยแล้วครบแล้วไป นี่ไง quest เรียบร้อยแล้วมันจะขึ้นเครื่องหมายตกใจสีฟ้า แล้วคุยกับอ
Good thing you came to our village.
โน ขอบคุณมากแม่หนูทีนี้ข้าจะเอาดอกไม้นี่ไปมอบให้นางทันทีที่เพลงจบ ถึงแม้ข้าจะกังวลก็เถอะว่านางจะรับคำขอแต่งงานของข้าไหมฮะมาแต่งงานอะไรกันตอนนี้เนี่ย และเพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณต่อปัญหาที่ข้าก่อขึ้นอ้าวเอาการ์ดนี้ไปข้าไม่รู้ว่ามันใช้ทำอะไร yes เราได้การ์ดเรียบร้อยแล้วครับ beginner card ที่ว่า อ้าว โอ้ อันนี้มันเป็น quest repeat ไหมเนี่ย ตอนนี้ข้านึกออกแล้ว การ์ดที่มอบให้เจ้าข้าได้รับมาจาก card master ข้าไม่รู้ว่าจะเอามันไปใช้ทำอะไรแต่ละข้าไม่ว่างพอจะมาหาเวลาว่ามันใช้ทำอะไร ถ้าเจ้าอยากรู้ว่าการ์ดใช้อะไรก็ลองไปคุยกับ card master ดูนะ เจ้าจะพบกับเขาได้จากการไปตามทางซ้ายนี้ไปคุยกับ card master เออเนาะเรายังไม่รู้ว่าการ์ดที่เรา drop ได้เนี่ย มันใช้ทำอะไรยังไงได้บ้าง โอเคเรามาคุยกับ card master ครับ อยู่ตรงนี้ครับด้านซ้ายมือ โอเค card master What's a card ให้ข้าช่วยอะไรได้บ้างล่ะ
Welcome.
นี่มัน beginner card ที่เราได้จากโปรดเมื่อกี้ ดูจากท่าทางท่านแล้วท่านไม่รู้เรื่องการ์ดเลยใช่ไหม ถ้ามาถูกที่แล้วล่ะ ให้ข้าอธิบายเรื่องการ์ดให้ฟังเอง มันก็อธิบายว่า ในโลกนี้มีสิ่งที่เรียกว่าการ์ดอยู่ ไม่มีใครรู้ว่ามันมาจากไหน แต่บรรดา monster ครอบครองมันอยู่ และบางทีก็หาได้จากพวกมัน และหากท่านใส่การ์ดเข้าไปในตัวละครผ่านหน้าต่างของท่าน ท่านจะได้ความสามารถพิเศษจากการ์ดนั้นๆด้วย โอเค และท่านยังสามารถนำการ์ดที่ไม่ใช้ 5 ใบมาหลอมรวมเป็นการ์ดใหม่ได้ ผ่านระบบ card combining system โอ้โหเจ๋งเจ๋งโดยทำการซื้อการ์ดอะไรเนี่ย Synthesis Stone จากข้าแล้วเลือกเมนู card combine วางการ์ด 5 ใบ แล้วก็และวางอะไรเนี่ย Synthesis Stone ครับ สูงสุดได้ 2 ก้อนในหน้าต่าง combine เพื่อทำการรวบรวมการ์ดท่านก็จะได้รับการ์ดใหม่กลับมาหากทำการรวบรวมการ์ดสำเร็จ อ่ะแต่ระวังให้ดี เพราะมันมีโอกาสล้มเหลวเช่นกัน โอ้โห มันผมว่าเอาไปขายมันจะคุ้มกว่าไหมเนี่ย โอเค ต่อมาก็ท่านสามารถใช้ beginner card ที่ท่านมีทำการหลอมรวมได้ แต่ข้าจะให้ท่านเพิ่มอีก2ใบเพื่อท่านอยากสะสมเก็บมันไว้ ยังไงก็ใช้มันอย่างชาญฉลาดล่ะ โอเคครับ เรียบร้อย เขาให้การ์ดมาอีก เขาให้การ์ด beginner card มาอีก2ใบนะครับ
It's good for you to have come.
เราผสมการ์ดยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวผมไปเรียนรู้ทีหลังแล้วกัน โอเค โอเค การ์ดมันใส่ยังไงผมยังไม่รู้เลยเนี่ยคลิกขวาได้ไหม Character info เอาการ์ดไปใส่ เอาใส่แล้วเนี่ย เอาออกได้ไหมเอาออกไม่ได้ ไม่ เอาออกไม่ได้ครับพี่น้องครับ ใส่เข้ามาแล้วเอาออกไม่ได้ ไม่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 เอาโอ้ดูเหมือนการ์ดจะใส่ไปแล้วแล้วออกไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมไปหาวิธีการเอาการ์ดออกทีหลังนะครับ โอเค ผมยังคาใจกับไอ้ quest ของไอ้ merchant นี่อยู่เลยแหละไอ้ไม่ใช่ chef expert เนี่ย ก็บอกว่าให้หาเจลปี้อะไรวะ เอ๊ะเดี๋ยวนะผมดูเหมือนผมจะเก็บของไปเปล่าวะ อันนี้อะไรเนี่ย เกม merchant
Welcome! Lots of thank you for your purchase.
Welcome appreciation
Do come again.
Welcome again.
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมหาไอที่เก็บของอะมันอยู่ไหนอะ ที่รับฝากของอะ ไม่อยู่ไหนหาไม่เจออีกแล้ว General Merchant อันนี้ชื่ออะไร Cliff Mac Potion Merchant Cookie เอ๊ะมันที่รับฝากของเหรอ Item Cafa Mailbox Mailbox Potion โอ้ไม่ผมหา NPC เก็บของไม่เจอตอนนี้ กำลังมีปัญหากับ NPC เก็บของนะครับ ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน โอเคเดี๋ยวผมเดินไปตามทางก่อน Yeah yeah โอ้ หาไม่เจอช่างมัน เราไปทำภารกิจ ไอ้ lunatic ต่อครับ Blue Fur มันบอกให้หาขนสีฟ้าครับ จาก lunatic Eclipse ที่ผมสู้ไม่ได้ตะกี้ ผมจะกลับมาแก้มือใหม่ แต่ผมมี skill อะไรบ้างเนี่ย มันจะสู้ยังไงวะเนี่ย skill ผมไม่มีความรุนแรงอะไรเลยอะหรือว่าต้องอัพ fireball ให้เต็ม5มันจะแรงขึ้นบอกว่าหรือ lightning bolt ดีวะ ผมไม่รู้จะเล่นสายไหน แต่เล่นสายไฟแล้วกัน จะสู้ได้ไหม มา fireball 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 โอ้แรงมาก ไฟโบ ไฟโบ ไฟโบโอ้โหแรงเหมือนกันนะโอ้โหโอ้โหเฮ้ยดูเหมือนผมจะสู้ได้แล้ว ยังไงไม่ต้องเดินหนีตะกี้ผมต้องเดินหนีเลยอะ ไฟโบ เอาจะตายไหมเนี่ยเอามันไปไหนแล้วอะ เอาทำไมมันไปด้านนู้นนะ ไฟโบไฟโบไฟโบ เอ้ยผมสบายมากตอนเนี้ย Frost Diver Lightning Bolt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  ผมใช้ Lightning Bolt ดีกว่า มันน่าจะตายไวกว่านะ เรียบร้อยครับ โอ้โหสบายอะไม่ต้องปั๊มเลือดไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นอะ เอาไม่เห็นจะได้ blue fur อะไรเลย ขนสีฟ้า หรือมันบอกให้ตีอันนี้วะ scarecrow อะไรเนี่ย เอา อ๋อ ดูเหมือนผมจะเข้าใจผิดนะครับ Vigilant Scarecrow นี่ไง เรียบร้อยแล้ว blue fur ก็คือขนสีฟ้าให้หาจากไอ้ตุ๊กตาหุ่นไลกาเนี่ยครับ โอเคเรียบร้อยแล้วทำไมผมยังจะทำอะไรอยู่เนี่ยพอแล้ว นี่แล้วก็มาส่ง quest อยู่ตรงไหนวะเนี่ยคนรับ quest อยู่ไหนวะ นี่ไง My Win นี่ไง My Win ตอนแรกที่เขาบอกให้หาขนสีฟ้า โอเคเรียบร้อยแล้ว
What's the matter?
Complete โอเค ดูเหมือนมีภารกิจต่อครับ มี lunatic กลายพันธุ์ ไปมีขนสีฟ้า ชื่อของมันก็คืออีคริปที่ผมฆ่าได้ตะกี้นี่เองทำไมผมไม่รับ quest ก่อน ถ้ามันตัวใหญ่และแกร่งกว่า lunatic ทั่วๆไปมาก มันจึงวางตัวเป็นหัวหน้าของพวก lunatic และมันน่าจะเป็นตัวบงการที่บงการให้พวก lunatic มาปล้นแครอทไปแน่ๆ <laughs> อย่างกับโจรเลยเนาะ โอเคเราต้องล่าอีคลิปครับ แล้วก็นำฟันมันกลับมาให้ไมวินครับ เฮ้ยดูของรางวัลดีๆ เฮ้ยเจ๋งอะ dragon โอเคแล้วครับ ตกลงครับ เรามาล่าอีคลิปกันต่อครับ ตอนนี้สบายแล้วครับ ผมสู้ได้สบายมาก เฮ้ย อย่าพึ่ง เดี๋ยวงงบอสไดเวอร์ Lightning Bolt Fire Bolt โอ้แรงมาก Lightning Bolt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  ใช้ Fire Bolt ดีกว่าครับ เสีย mana ทีละสาม ถ้า Lightning Bolt เสีย mana ทีละสามเหมือนกัน แต่มัน damage มันได้เบากว่า แต่มันก็ไม่ต้องไล่เวทไง ถ้าใครมีตังค์ไม่กลัวเปลือง blue potion ก็ใช้ Lightning Bolt ให้หมดไปแล้ว ให้ใช้ให้ mana หมดไปเลย Fire Bolt เฮ้ยผมเพิ่งเห็นคีรัสนะเนี่ย หรือเปล่าวะใช่เหรอ โอ้ย โอ้จะตายแล้ว ผมสู้ไม่ได้ทำไมผมสู้ไม่ได้เขาเนี่ย อ๋อเป้าหมายต้องอยู่ข้างหน้า เวลาใช้ skill เป้าหมายต้องอยู่ข้างหน้าครับ Fire Bolt ผมไม่ไหววะเนี่ย Lightning Bolt อยู่อะรัวรัวเลยรัวเลย เอามิดอีก Bolt Lightning Bolt Lightning Bolt Lightning Bolt ตายดิบอสไดเวอร์ Lightning Bolt Lightning Bolt เจ๋ง โอ้โหกว่าจะฆ่าได้ นี่ไงได้ฟันมามันมาแล้วครับ โอเค เอามาหาไมวินครับ
What's the matter?
What's the matter เรียบร้อยอ่ะปลดเลือกของรางวัลโอ้เลือกได้หนึ่งอย่างครับ เพิ่มค่า int หนึ่งเพิ่มค่า power หนึ่งผมเอา int ครับ complete เรียบร้อย เคลียร์ quest ไปทีละ quest ครับ ยังคาใจกับเนสตาเนี่ยไอ้ crafting อะไรเนี่ย crafting material อะไรเนี่ย โอ้ยขออ่านให้ชัดเองชัดเจนอีกทีหนึ่ง ไปล่า monster แถวแถว Elemental Academy แล้วรวบรวม Edible Jalopy อยู่ตรงไหนวะเนี่ย Elemental Academy เอ้าโอ้โห จุดไอ้ที่เราผ่านมานี่ โหขี้เกียจกลับไปอ่ะ นี่ไงผมถึงได้หาคาฟ้าที่เก็บของอะ Elemental Jalopy เหมือนผมจะเก็บไว้อะ <laughs> ผมเอาไปเก็บไว้ทำไมผมไม่พกติดตัวไว้เนี่ย อันนี้ปะวะ
Welcome. Thanks.
ไม่ใช่ครับพี่น้องครับ ไม่ใช่แล้ว <laughs> ผมจะหาได้ไงเนี่ย NPC เก็บของทำไมไม่อยู่แถวนี้อ่ะ อันนี้ไม่ใช่เห รอ
These are good. And thank you for your purchase.
ไม่ใช่อ่ะ
Do come again.
You come again โอเคดูเหมือนผมต้องไปหา ต้องกลับไป Academy Limito วะเนี่ย หรือว่าอยู่ตรงนี้ผมต้องไปหาคาฟ้าก่อนครับ นี่ไง อยู่นี่แน่นอน คาฟ้าที่เก็บของอะ นี่ไหนวะ นี่ไงนี่ไงเจอแล้ว มิเลเนียครับ
Welcome to the Coffer Location Save Service.
นี่ ไง
Opening storage.
ผมก็หาไปเถอะ นี่ไง edible jellopy เอาออกมาครับ เขาบอกว่าต้องการ2อัน ทำไงจะเอาแค่2อันนะ ชิป 15ใส่ตัวเลขได้ไหม โอเค เก็บไป เอาเก็บไม่ได้อะ อ๋องงอะก็คือ อ๋อ เราสมมุติว่าถ้าอยากเก็บของแค่ไม่กี่ชิ้นอะไม่อยากเก็บทั้งหมดอะกดชิปที่ไอเทม แล้วก็เลือกตัวเลขจำนวนที่อยากจะแยกออกมา ผมเอาออกมา2โอเค แล้วก็หาที่วางใหม่เป็น2เห็นไหมมันก็จะแยกออกมาเป็น2กับ15เอานี้ไปเก็บ ผมจะใช้แค่2โอเค ไป โอ้ย งงว่ะ ผมต้องเรียนรู้อีกเยอะเลยเฮ้ย คนนี้ชื่อคุณคุณวะแม็กมาโลโนอะไรเนี่ย มิสเตอร์โลโน เราไม่ได้ยุ่งกับตัวละครอื่นเลยนะ ผมมัวแต่เล่นของผมไปเรื่อยเนี่ย โอเค กลับมาหาที่ พ่อครัวหรือแม่ครัวก็ไม่รู้ เชฟ กลับมาหาเชฟครับ ผมจะทำอาชีพ
Come to taste my cooking.
ผมต้องทำอาชีพเสริม โอเค เราหามาให้แล้ว edible jellopy complete กว่าจะได้ ตอนแรกผมงงมากเลย โอ้ยผมสับสนภารกิจมากเลยอะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกัน โอเค ผู้ที่มีทักษะสายอาชีพอย่าง professional job อะไรผมอ่านไม่ออก สร้างของได้สารพันจากวัตถุดิบที่มี ไปเป็นไอเทมต่างๆ ยังไงเราจะเริ่มจาก material crafting เลยไหม ถ้าท่านมีวัตถุดิบครบแล้วก็เปิดหน้าต่าง craft ด้วยการกดปุ่ม J ครับ โอเค แล้วเลือก edible jellopy เพื่อเริ่มทำอาหาร ถ้าท่านมีวัตถุดิบไม่เพียงพอ ท่านสามารถหาได้จาก monster รอบๆนี้ โอเค โอเค accept ดูเหมือนภารกิจก็คือให้เรา โอ๊ย ภารกิจ
Farewell.
ให้เรา สร้างไอเทมครับ เราเป็นแม่ครัว มันบอกให้ใช้อะไรบ้างอะ อ๋อ ไม่มีอะ sweet sauce คืออะไรอะ edible jellopy อะ สมมติผมจะสร้าง jellopy cake ผมก็ต้องหา sweet sauce อ๋อ แล้วมันได้จากไหนเนี่ย sweet sauce sweet sauce สามารถซื้อได้จาก Pro Job Merchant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  โอเค โอ้ย ทำไมผมต้องมาคอยหาอะไรอย่างนี้เลย Pro Job Merchant Pro Job Merchant Cookery